ขุนช้างขุนแผน ตอนถวายฎีกา ศัพท์ยาก หนึ่ง แมงมุมทุ่มอก หมายถึงทุ่มอกคือตีอก เชื่อกันว่าเมื่อแมงมุมตีอกของมันจะเป็นลางร้ายอย่างหนึ่ง สอง เครื่องอาน หมายถึงเครื่องกิน สาม ถ้อย หมายถึงชั่วหรือเลว สี่ น้ำยืนยั้งไม่ถึง หมายถึงน้ำลึกเกินกว่าเท้าจะยั้งถึง ห้า อรรถการ หมายถึงอรรถเคราะห์ คือตำแหน่งดาวเคราะห์ทั้งแปด ตามตำราโหราศาสตร์ หก เสนียด หมายถึงไม่เป็นมงคล เจ็ด พสูตร หมายถึงม่าน แปด โกธา หมายถึงโกศ
เก้า ปลัก หมายถึงแอ่งที่เป็นโคลนเลน
สิบ ตะบึง หมายถึงรีบเร่ง สิบเอ็ด ขมีขมัน หมายถึงทันทีทันใด สิบสอง พระทรงธรรม หมายถึงพระมหากษัตริย์ ต่อมานะคะก็จะเป็นการถอดคำประพันธ์
นางวันทองเลยบอกกับขุนแผนว่า ถ้าขุนแผนรักนางจริงก็ต้องช่วยนางไปทูลพระพันวษาขอนางวันทองคืนให้ถูกต้องตามขั้นตอน ไม่อย่างนั้นก็ห้ามขุนแผนแตะเนื้อต้องตัวนางอีก ในเวลาค่ำคืน เสียงเงียบสงัดจนได้ยินเสียงของใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ พระจันทร์ก็ส่องแสงสว่าง เสียงนกก็ต่างร้องเสียงดัง เสียงระฆังจากในวังก็ตีบอกเวลา นางวันทองที่นอนหลับสนิทอยู่ ก็ฝันว่าตนหลงป่า หาทางกลับไม่ได้ ยิ่งเดินเลี้ยวไปไหนก็ยิ่งหลงทาง และก็ไปเจอเสือสองตัวนอนหมอบอยู่ริมข้างทาง แล้วก็ตะครุบนางเข้าไปในป่า นางก็ตื่นขึ้นมา ร้องไห้ผวากอดขุนแผนและเล่าความฝันให้ขุนแผนฟัง ยิ่งได้ยินเสียงหนูร้องและแมลงมุมทุ่มอกยิ่งใจหายกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดี เมื่อขุนแผนได้ฟังความฝันของนางวันทองก็รู้เลยว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่รู้จะบอกนางวันทองยังไง ก็เลยปลอบใจนางวันทอง จึงแกล้งบอกปลอบใจนางวันทองว่า เป็นเพราะนางคิดมากไป ไม่ได้เกิดเหตุร้ายหรอก อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้สิ่งไม่เป็นมงคลให้ และทำสิ่งดีให้นางมีความสุข ไม่ให้เกิดสิ่งร้ายๆ สบายใจได้ วันรุ่งขึ้น สมเด็จพระพันวษาประทับบนบัลลังก์ มีนางกำนัลและนางสนมหมอบเฝ้าอยู่ ตั้งเครื่องกินและอยู่งานพัดตามหน้าที่ สมเด็จพระพันวษาขัดเคืองขุนช้างตั้งแต่เวลากลางคืน ทรงเห็นว่าขุนช้างเป็นคนชั่วมีแต่คดีความกับผู้อื่น คราวก่อนก็ฟ้องเรื่องวันทอง ครั้งนี้ไม่ทรงทราบว่าจะฟ้องใครอีก พระองค์จึงเสด็จออกมาพระที่นั่งจักรพรรดิ เมื่อม่านรูดออกขุนนางก็พร้อมกันลงกราบหมอบเฝ้ากันอยู่ มากมายตามลำดับ ทรงทอดพระเนตรเห็นขุนช้างเข้าเฝ้าจึงตรัสถามขุนช้างว่าจะฟ้องใคร หมื่นศรีจึงถวายฎีกาให้ทอดพระเนตร พอทอดพระเนตรเสร็จก็กริ้วว่าเรื่องนางวันทองคนเดียว ทำไมไม่จบกันเสียที เหมือนกับไม่มีผู้หญิงคนอื่นอีกแล้ว และทรงไม่เห็นว่านางวันทองจะมีใจรักขุนช้าง ใครก็ไม่อยากได้ขุนช้างไปเป็นผัว เพราะดูรูปร่างหน้าตาน่าเกลียด คราวก่อนก็ยกวันทองให้กับขุนแผนไปแล้ว ทำไมจึงมาอยู่กับขุนช้างอีก จึงให้จมื่นศรีไปนำตัววันทองและขุนแผนและจมื่นไวย พระหมื่นศรีได้รับคำสั่งให้ถอยหลังออกมาในไม่ช้าและสั่งทหารในวังทันทีให้ทหารวิ่งมาอย่างเร่งรีบ และขึ้นไปบนเรือนพระหมื่นไวย และแจ้งรับสั่งให้รีบไปในทันที ขุนช้างได้ยื่นคำร้องทุกข์ให้แก่พระเจ้าแผ่นดินให้เรียกทั้งสามคนเข้าเฝ้า
ตอนนั้นนางวันทองและพลายงามได้ฟังคำรับสั่งแล้วรู้สึกตื่นเต้น และขุนแผนเรียกนางวันทองเข้าไปข้างในห้อง เพราะไม่ไว้ใจเลยเสกมนต์ใส่นางวันทอง เอาขี้ผึ้งมาปากและกินหมากที่ลงมนต์ไว้ มันเป็นของที่ช่วยแก้ปัญหาทุกอย่าง มีทั้งน้ำมันพรายและน้ำมันจันทน์ที่ใช้พรางตัวมาตลอด แล้วนำผงเสน่ห์มาทาหน้าเพื่อให้คนที่เห็นที่ทักทุกคนต่างหลงรักตน และเสกเครื่องหอมที่ทำด้วยไม้จันทน์ทำให้เป็นน้ำมัน พอทำเสร็จแล้วก็พานางวันทองออกไป เมื่อแม่นางวันทองได้รู้ข่าวก็ร้อนใจ รีบเรียกลูกหลานให้วิ่งตามมา ให้รีบลงจากบันได จนตกออกนอกชาน พลายชุมพลก็เข้ากอดก้นนางทองประศรี นางทองประศรีจึงตะโกนบอกว่าพลายชุมพลว่าตนไม่ใช่ช้าง แล้วก็ลุกขึ้น เมื่อถึงหน้าประตูวัง ทั้งสามคนจึงรีบเข้าไปเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ การเล่นเสียงพยัญชนะ การเล่นเสียงพยัญชนะเป็นรูปแบบหนึ่งของการเล่นคำ โดยเน้นเสียงของพยัญชนะต้น เพื่อให้เกิดจังหวะเสนาะหูและน่าประทับใจ มักพบในวรรณคดีไทย กลอน เพลง และโฆษณา หนึ่ง ใช้พยัญชนะที่เสียงเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันซ้ำในหลายคำ สอง มักเน้นที่พยัญชนะของคำ สาม สร้างจังหวะคล้องจองเล่นเสียง เช่น เสียง ก ข ค หรือ จ ฉ ซ การเล่นเสียงพยัญชนะ เช่น รถเลี้ยว มองหมอบ คุบคาบ การเล่นเสียงสระ การเล่นเสียงสระ คือ การใช้เสียงของสระที่เหมือนกันหรือคล้ายกันซ้ำในหลายคำ เพื่อให้เกิดความไพเราะ จังหวะ และความลื่นหูในการอ่านหรือฟัง ซึ่งพบได้มากในวรรณคดีไทย กลอน เพลง และโฆษณา การเล่นเสียงสระ ยกตัวอย่างเช่น เบียดเสียด อัดถัด การเล่นคำ การเล่นคำซ้ำเปลี่ยนความหมาย ซ้อนความ ใช้คำซ้ำที่พอเอามารวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ เช่น ร้อนร้อน อาจหมายถึงอารมณ์ร้อนด้วย ไม่ใช่แค่สภาพอากาศ หนักหนัก อาจจะหมายถึงจริงจังหรือรุนแรง ไม่ใช่แค่น้ำหนัก การเล่นคำ ยกตัวอย่างเช่น ไวไว อาจหมายถึง รีบเร่ง ไม่ใช่แค่วิ่งได้รวดเร็ว โวหารภาพพจน์ที่ปรากฏ หนึ่ง บุคลาธิษฐาน การทำให้สิ่งไม่มีชีวิตแสดงพฤติกรรมเหมือนมนุษย์ คูเหว่า ร่ำไร เสียงสำเนียงก้อง ใช้คำว่าร่ำไรเพื่อพรรณนาเสียงนกคูเหว่าให้ดูโศกเศร้า คล้ายการร้องไห้ของคน ทำให้ผู้อ่านสัมผัสถึงความหดหู่ โศกเศร้า และเงียบเหงาของบรรยากาศ สอง อุปลักษณ์ การเปรียบเทียบโดยไม่ใช้คำว่าเหมือน ดั่งคล้าย เลื่อนไปจนไม่รู้ที่จะกลับหลัง ยังมีพยัคฆ์ร้ายมาราวี การบรรยายว่าเลื่อนไปจนไม่รู้ที่จะกลับหลัง เปรียบการเดินทางของตัวละครเหมือนชีวิตที่ไม่มีทางย้อนกลับ สาม สัญลักษณ์ จิตง่วงระงับสู่ภวังค์ หมายถึงความกระสับกระส่าย ฟุ้งซ่าน สื่อถึงอารมณ์สับสน กังวล กลัวอนาคตของตัวละคร ใช้สื่อสภาวะทางใจ เป็นเชิงสัญลักษณ์ รสวรรณคดีที่ปรากฏ สี่รส มีดังนี้ หนึ่ง เสาวรจนี คือ การชมความงามของตัวละครในเรื่อง อาจเป็นตัวละครที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ หรือสัตว์ สอง นารีปราโมทย์ คือ การกล่าวแสดงความรัก หรือการเกี้ยวพาราสีกัน สาม พิโรธวาทัง คือการแสดงอารมณ์ไม่พอใจ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ สี่ สลปังคพิสัย คือการแสดงอารมณ์โศกเศร้าอาลัย รสวรรณคดีที่ปรากฏคือ พิโรธวาทัง พระพันวษาทรงโกรธขุนช้างเพราะขุนช้างพูดจาเสียหายถึงวันทองในลักษณะกล่าวโทษอย่างรุนแรง และไม่ให้เกียรติ ทำให้พระองค์เห็นว่าไม่เหมาะสมและน่ารังเกียจ รสวรรณคดีที่ปรากฏคือ สลปังคพิสัย นางวันทองตื่นขึ้นมาร้องไห้ผวากอดขุนแผน เพราะฝันร้ายว่าแมงมุมทุ่มอก ซึ่งหมายถึงลางร้าย คุณค่าด้านสังคม ประวัติศาสตร์ หนึ่ง โครงสร้างการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กษัตริย์ทรงเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินคดีความ สอง ระบบกฎหมายไทยโบราณ สะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายในสมัยโบราณมีลักษณะผสมระหว่างจารีตประเพณี สาม บทบาทของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์มีบทบาททั้งในด้านนิติบัญญัติบริหาร และตุลาการ ด้านความเชื่อ ความเชื่อเรื่องความฝันและลางบอกเหตุ เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา ปรากฏความเชื่อเรื่องความฝัน คือตอนที่นางวันทองฝันร้าย เป็นลางบอกเหตุว่า นางจะได้รับอันตรายที่เกิดขึ้นในอนาคต ด้านวัฒนธรรม ค่านิยมของสังคมไทยไม่ยอมรับหญิงที่มีสามีหลายคน หากพิจารณาเนื้อเรื่องของเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา จะเห็นว่าผู้หญิงในสมัยนั้นจะเป็นผู้ที่ทำตามความต้องการของผู้อื่น ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจหรือใช้ชีวิตอย่างอิสระ และค่านิยมของไทยที่ไม่ยอมรับหญิงที่มีสามีหลายคน ปรากฏในตอนที่นางวันทองกล่าวกับขุนแผน